ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับล้อมาใหม่นะครับล้อมาใหม่ เป็นล้องานอะไรเดี๋ยวตามร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีมาดูพร้อมกันเลยครับไปตามดูเลยครับ อ่าครับผมครับในส่วนของล้อนะครับที่ก้องล้อซิ่งเอามานะครับก็จัดโปรโมชั่นนะครับก็มาน้อยแต่มานะครับมาน้อยแต่มานะครับก็ชุดนี้เขาเรียกว่าเวลนะครับงาน เอ็น ห้า ครับ เอ็น ห้า อาร์ เอส นะครับตัวนี้ลูกค้าถามมาเยอะมากเลยนะครับมามาไม่เยอะนะครับได้มาแค่สองชุดเองแล้วก็ เอ็น ห้า เอ็น ห้า เอ็น ห้า SE นะครับตัวนี้เป็นโลโก้ตัวโลโก้แดงครับหยดแดงตัวนี้นะครับ เอ็น ห้า SE นะครับก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เอ็น ห้า อาร์ เอส นะครับแล้วมันต่างยังไงกับตัวที่ผมดูที่แรกนะครับเพราะว่าตัวแรกเนี่ยก็คือ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับตัวน้ำหนักน้ำหนักหนักนะครับตัวนี้เป็นงานตัวนี้นะครับไม่ได้กลึงด้วยความเร็วสูงนะครับส่วนตัวนี้ เอ็น ห้า นะครับเหมือนกันนะครับตรงแทบแยกไม่ออกเลยนะครับก็ เอ็น ห้า เหมือนกันแต่ว่าจะต่างกันอยู่ตรงด้านในนะครับก็ ตัวนี้จะกลึงด้วยความเร็วสูงนะครับ Performing จะเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจุดสังเกตก็คือต่างกันตรงฝานะครับ ก็ฝาตัวนี้ก็จะเป็นเขียนอย่างชัดเจนครับ เอ็ม เค Sport นะครับ เอ็ม เค คือตัว Performing ครับน้ำหนักเบานะครับตัวนี้ก็มีจุดสังเกตหลักๆก็คือฝาครอบอ่าดุมล้อแล้วก็ ตรง อ่าล้อด้านในนะครับจะมีเห็นถ้าเป็น Performing จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ Performing ก็จะไม่มีเส้นนะครับจะเป็นเส้นห่างๆกันนะครับก็อย่างนี้ก็ตัวนี้ก็ไม่ใช่ Performing นะครับตัวนี้ก็จะเป็น อ่า เอ็น ห้า อาร์ เอส ตัวธรรมดานะครับต่างกันอย่างนี้นะครับผมต่างกันอย่างนี้เลย ตัวนี้ มาน้อยแต่มานะบอกเลยครับมาน้อยแต่มานะครับก็ฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับก็บางท่านบางอ่าคนก็สอบถามมาเยอะนะครับตอนนี้ของมาแล้วนะครับของมาแล้วก็รีบเข้ามาดูมาจับจองได้นะครับตัวนี้ ราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เอ็น ห้า SE นะครับตัวนี้ไม่ใช่ตัว Performing นะครับ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดาครับ เพิ่มมาก็เป็นหยอดแดงนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเช่นกันครับ ก็สามชุดนี้ก็คือชุดละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับ ราคานะครับผมเป็น เอ็น ห้า Performing ถ้า Performing ตัวนี้ ช่วงปีใหม่นี่ช่วงปีใหม่เนี่ยก็ราคานะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ราคาเทิร์นล้อเดิมราคาลงอีกนะครับ จัดคู่ อ่าล้อล้อคู่ยางนะครับ ราคาลงอีกนะครับ ราคาลงอีกนะครับ ถ้าจัดล้อคู่ยางของแถมครบจบหล่อแน่นอนนะครับผมมาที่นี่จบหล่อแน่นอนครับ ของแถมเพียบครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเนาะ